สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ วันนี้พามาดู ทีมงานใหม่นะครับผมอยู่ใกล้บ้านผมเองนะครับ พามาดูคุณปู่นะครับผม KOMATSU pc ร้อยนะครับขีดสอง ตักใส่สิบล้อนะตักดินใส่สิบล้อ ไปถม ที่ข้างหน้านะครับ เป็นการปรับพื้นที่นะครับผม ก็เนื้อหาไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาดูคุณปู่นะ ตักดินใส่สิบล้อนะครับผม พ่อโอ้โหสภาพนี่ค่อนข้าง เต็มร้อยนะ ถือว่าดูแลรักษาดีนะครับ ฝีมืออยู่นะคนขับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพามาดูการทำงานกัน ครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ตักดินใส่สิบล้อแค่นั้นเอง เอาไปถมข้างหน้านู้นนะครับ ข้างหน้าเป็นKOMATSU pc ร้อยยี่นะครับขีดหนึ่ง โอ้ สุดยอดนะครับ ตักได้เต็มอุ้มเลยนะ ฝีมือฝีมือ ก็วันนี้ได้ประมาณสี่วิดีโอนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่านะกับการมา กับการมาวันนี้นะครับ อากาศ ค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ บ่ายๆก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆนะครับผมช่วงนี้ก็ ต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้วางถ่ายนะครับผม ว่างก็มานะครับ ถ่ายกันแบบ รัวๆเลย สภาพรถนี่ใช้ได้เลยนะ มีโหลดนิดๆนะ ใน ตอนตอนขุดนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับผม อายุอานามก็ เยอะแล้วนะ control ชกมวยนะ เหมาะสำหรับคนที่ แบบว่า คนพิการคนพิการมือนะครับลองมา ขับได้นะ ลองมาขับได้นะครับอาจจะหายพิการเลยก็ได้นะครับ แหมบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ฟ้าเปิดนะผม เป็นใจมากเลย เดี๋ยวจะติดตามดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ คุณปู่นะครับผม อันนี้เป็น รถ บริษัทนะครับผม ได้ขออนุญาตคนขับเขามาถ่ายนะครับ ไม่ได้มีเจตนาเอาไป ให้เสียหายนะครับหรือว่า เอาไปทำอย่างอื่นนะครับผม ก็ถ่ายให้คนดูนะครับ คลิปนี้ก็จัดกัน ยาวๆหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายรถบริษัทเท่าไหร่นะครับ น้อยนะครับน้อยส่วนน้อยนะที่ได้ถ่าย เป็น ที่ดินของบริษัทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ มีโหลดนิดๆนะ ขนาดขุดนะครับ จัดได้เต็มอุ้มเลยนะเนี่ยสี่ฟัน หนักได้เต็มที่เลยลุงแกสุดยอดเลยฝีมือ สภาพสวยมากเลยครับโซเซอร์บูทสลัก ไม่มีหลวมนะ หรือว่ายังไม่เขย่าก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อพูดเล่นนะครับ อ๋อมีโหลดนิดๆนะตามสภาพนะครับรถ น่าจะสามสิบสี่สิบปีได้นะครับประมาณนี้ ไอตัวถ่ายผมไม่ค่อยนิ่งนะครับมันไม่ค่อยหมุนตามมือนะไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามันสั่นหรือว่ามันไม่นิ่งนะ มันไม่ไปตามมือผมนะ หรือว่าซื้อถูกเกินก็ไม่รู้ นะครับ พามา ฟังเสียงเครื่องยนต์เสียงปั๊ม เสียงปุ้งกี่นะครับ ขับได้นิ่งมากเลยนะ คนขับ ชอบตรงไอ้นี่ครับ ผมชอบตรงไอ้อะไรอะ ตรงอะไรอะคันบังคับเนี่ยแหละ ถือว่าแหม ใช้ได้เลย ก็ดูดูกันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ YouTube ช่อง แซ็ก แชแนล นะครับ หรือว่าเพจ Facebook แซ็ก แชแนล นะครับผม ก็อยากถึง พันซับเร็วๆนะครับ แต่ผมอธิบายไม่ดีด้วย คนดูก็เลยน้อยนะ อันนี้ก็ตามสภาพนะครับ ไม่ใช่ไม่เก่งนะ นานๆ นานๆทีจะมาถ่ายทีไม่รู้จะคุยอะไรด้วย งานมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมพามาดูการทำงานกันนะ มาดูเสียงเครื่อง เสียงปั๊ม แล้วก็ บรรยากาศรอบๆนะครับ อ่ะ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม ก็ขอขอบคุณคนขับด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ คนติดตาม ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามนะครับผม